สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะเดินทางไป ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็จะไปตกปลาด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นจะไปนะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ตกปลานะครับ
เที่ยวบินที่
เดี๋ยวจะต้องทำยังไงนะครับ เอาอุปกรณ์ตกปลาขึ้นเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราเอาอุปกรณ์ตกปลาขึ้นเครื่องเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ใน ท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานี นะครับ มันเป็นอุปกรณ์ตกปลาครับ
อ๋ออุปกรณ์ตกปลาเป็นประเภท
ขอเบ็ด
ขอเบ็ดใช่ไหมคะถ้าขอเบ็ดต้องโหลดใส่กระเป๋าไม่สามารถ
ใช่ ส่วนคันเบ็ดเห็นไหมครับ คันเบ็ด ผมใช้เป็น4ท่อนก็ เดี๋ยวเอาขึ้นเครื่องไปนะครับ ไม่โหลดนะครับ อุปกรณ์ตกปลา เดี๋ยวชำระเงิน โอเคครับ ซื้อโหลดกลับแล้วนะครับ 20 กิโล ซื้อจากสุราษฎร์กลับมานะครับ 510 บาท นะครับ 510 บาท แต่ซื้อจากเชียงใหม่ไปสุราษฎร์เมื่อกี้ 15 กิโล 1,000 นะครับ วันนี้มาถึงสนามบินสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ได้กระเป๋ามาแล้ววิ่งมาเอาเกือบไม่ทันนะครับ ไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ แล้วก็มาตามสายพานนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็พอจะทราบถึงขั้นตอนนะครับ การนำอุปกรณ์อ้าวไฟดับ <laughs> สนามบินสุราษฎร์ธานีไฟดับ โอเคนะครับ ขั้นตอนการ โหลดอุปกรณ์ตกปลาขึ้นเครื่องมาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ โอเค ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ